โอเคครับผมกาสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมนะครับ BlackAR Kung ใน channel วันนี้ผมก็จะมาสอนเอา Killua นะฮะ Killua เป็นตัวอัปเดตใหม่นะ เออ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่า Killua มันอยู่ไหนอ่ะมันอยู่ตรงทะเลทรายตรงนู้นเลยนะครับ อยู่ใต้ร่มอยู่ใต้ร่มนี่นะเนี่ยพอพอพอมาหามันปุ๊บก็กดคุยนะเนี่ยแล้วก็กด yes แล้วกด yes เลยนะ เออ แล้วมันก็จะให้ quest เรามานะ นี่ เดี๋ยวผมจะสอนนะครับว่าทำยังไง มา คือผมแนะนำนะ ให้ทำกับไอ้พวกแบบ ไอ้ไอ้ เอ็น พี ซี ที่มันต่อยอย่างนั้นอะเห็นไหมไอ้อย่างนั้นอะเอ้ยเพลงมาจากไหนเฮ้ย ปิดครับ ปิดครับโอ้เนี่ยให้ทำกับไอ้ตัวเนี้ย มาเดี๋ยวเรามาดู quest แรกกันเลยดีกว่า นี่นี่นี่ก็คือเป็น skill H อะ skill H หรือเปล่าน่าจะ H ของไอ stand stand ที่ไม่มีนะครับ stand dead อะไรอย่างเงี้ย เออ ให้มันตีเลยนะ นี่โอ้ยโอ้ยโอเคแค่นี้นะ แล้วเราก็กด skill H นี่นะ แล้วอันนี้หลอดอันนี้มันก็จะเพิ่มเรื่อยๆเลยครับทำให้ครบเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ แบบ จี เอ็ม เขาชอบเบอร์ตองหรือเปล่าวะ เออ ส่วนส่วนอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ทำ damage ให้ครบ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะ แล้วก็ dash ให้ครบไออันนี้ก็ dash ให้ครบเจ็ดสิบเจ็ดรอบ แล้วก็โดนรับ damage เจ็ดสิบเจ็ดรอบไม่ใช่เจ็ดพันเจ็ดร้อย damage เจ็ดสิบเจ็ดด้วย แล้วก็ให้ use arrow นะเจ็ดรอบ เอ แล้วก็สักไอไอเคาน์เตอร์เนี่ยกดตัว V นะ ต้องมีคนมาต่อยอะดูดูดูกดตัว V เห็นไหมมันก็จะพุ่งอย่างนี้ แล้วเราก็จะได้มาหนึ่งจากเมื่อกี้สี่นะ เออ อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบอุ้ยตายแล้ว อืม เมื่อกี้ห้านี่เป็นไงหกละ ก็เดี๋ยวเราตัดมาดูตอนที่ผมทำเสร็จเลยละกัน โอเค ตอนนี้เรากลับกันมาอีกแล้วนะ ก็เหลือแค่สอง quest สุดท้ายนะ เออ ไอ quest damage นี่เอาเป็นอะไรก็ได้ครับ แบบพวกแบบพวก Star Platinum พวกตัวอื่นก็ได้มั้ง มา อืม แล้วกูเหลือแค่สอง quest สุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราทำกันเลยดีกว่า ปั๊บ ปั๊บ นี่ไงเราได้แล้วโยโย่ เป็นโยโย่นะครับ อ้าว มัน มัน มันเป็นโยโย่อะ เรา เรากดใช้เลยไหม เรียบร้อย เราได้ละ นี่ ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะครับ อืม เดี๋ยวลอง ลองเอาไปเก็บดู ใช่หรือเปล่า นี่ Killua Killua เดี๋ยวเรามารีวิว skill กันดีกว่า อ่ะนะ นี่ก็คือเตะธรรมดานะ ตีธรรมดา โห ก็ได้อยู่ อันนี้คือ skill E นะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโคตรเท่ โคตรเท่ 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 ดู ดู ดูใหม่นะ ดูใหม่นะ แบบ อ้าว ดูเวลาเพื่อ เสกมนต์ดำมือ มนต์ดำมือ เจสัส มนต์ดำ นะ อ๋อ มนต์ดำ ฟันมันเลย ฟันเลย เออ แล้วเรามาดู skill R ดีกว่า ฮะ ช็อต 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 อืม เดี๋ยวดูใหม่นะครับ พุ่งเข้าไป ล็อก จึ๊บ ช็อต ตายเลย มา นะ เดี๋ยวรอ รอ combo ดีกว่า อุ้ย ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็พุ่งไป ครับ ช็อต แล้วก็เตะ แล้วก็เตะ แล้วก็ ได้อยู่นะ ได้อยู่ มันก็น่าจะ combo ได้อยู่ อ่ะ เราลองมาดู skill T ดีกว่า โว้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  เท่ ยิงกระสุนสายฟ้าเออ Thunderbolt ว้าว เท่จริง เท่จริงเลย skill Y อุ้ย อุ้ย ร่างแยก ร่างแยก นาโตะ ตูม ร่างแยก ร่างแยก แล้วแล้วทำอะไรได้อะ แล้วแล้วแล้วทำอะไรได้อะเอาไหม อ๋อมันเมื่อกี้เหมือนเห็นเป็นลูกศร mark อะนะ ดูใหม่นะ โอ้โห เป็นลูกศร mark มันมันจะไปลุมต่อยเหรอ ไม่เห็นมีอะไรเลย เอ๊บ โอ้ยมัน ping อ่ะ ping อะครับเอาใหม่ใหม่ เมื่อกี้ผม ping นะ ไหนเดี๋ยวเราลองเตะดีกว่า กด skill Y กด skill T น่ารำคาญจริงๆน่าจะมีเซิร์ฟฟรีนะ แต่เราก็ไม่มี อ๋อพอเป็นอย่างนี้คือก็เป็นแค่ร่างแยกว่างั้น โอ้โหอะไรวะไม่เฟี้ยวเลยมาเดี๋ยวเรามาดู skill F กันดีกว่า โอ้ยควักหัวใจ อุ้ย ท่านี้เท่ควักหัวใจออกมาเลยนะ ควักหัวใจ โอ้ตรงนี้เสียงดังมาก เออ อืม เฮ้ยจะตายได้อย่างนั้นนะตายตาย โอ้ม อุ้ยโคตรแรง มาเดี๋ยวเราอันนี้ตีตัวทีเดียวตาย skill F ใหม่นะ ควักหัวใจมา อ้าวโว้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  ไม่เห็นมีอะไรเลยเมื่อกี้เนี่ย เออ เอ๊ะทำไมไม่มีอ่ะ รู้มันต้องอยู่ใกล้ๆอ่ะลองลอง น่าต้องอยู่ใกล้ๆอะนะ อืม รอ cooldown ก่อนละกัน อ่ะ cooldown เสร็จละหนึ่งสองไป เออใช่ต้องอยู่ใกล้ๆนี่หัวใจ <laughs> หัวใจสีน้ำตาล งั้นเดี๋ยวเราลองมาดู skill G อ้อย skill G อะล้มเลย เตะลงไปก่อน skill G ก็ speed อุ้ยเป็นการ buff ตัวเองเออ เฮ้ย โอ้โห เวอร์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 เฮล เป็นการ buff ตัวเองลองที่มันจะแรงขึ้นไหมไอ แรงขึ้นหรือเปล่า มันแรงขึ้นไหมเนี่ย ก็น่าจะต้องแรงขึ้นแล้วมั้ง ไอ้ท่านี้ยี่สิบห้านะ เดี๋ยวเราลองอีกรอบหนึ่ง ก็สปีด อุ้ย เท่ ยี่สิบห้าใช่ไหม ก็ยังยี่สิบห้าเหมือนเดิม เฮ้ย เฮด เฮด ว้าว โคตรเท่ เฮดมีนะครับ เจ เจไม่มี โอ้ ว้าว เอ้ย เออ ใช่ ผม ผม ผมลองกดเอาออร่าออกดีไหม เออ ใช่ มันดูเหมือนถ้าเราไม่มีออร่ามันก็อาจจะใช้ได้หรือเปล่า ตัวอัดจะไม่ได้ ลองดู ลองดู ตัว ตัวเราสั่นเลยอะ ตัวเราสั่น อ๋อ ไม่แล้วถ้าเรามีออร่ามัน มันคืออะไร คิว คิว อะนะ โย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  อุ้ยแรงขึ้นแรงขึ้น รู้สึกว่ามันแรงขึ้น หรือเปล่า ไอไอ skill นี้จากถ้ามีออร่าคือแบบ damage จากหกสิบห้าเป็นเจ็ดสิบกว่าเลยนะ อ่ะดูนะ เดี๋ยวผมไม่ไม่ combo ต่อนะ อ่ะ ดูเลย ดูดิดูดิเจ็ดสิบเลย เจ็ดสิบเลย แรงขึ้นแรงขึ้น แล้วถ้าอันนี้ผมจะไม่มีออร่านะ อ่ะลอง ใช่ ออร่ามาแรงขึ้น งั้นเดี๋ยวเราไปดู combo เลยดีกว่าละ กัน มาละมาละผมผมพอจะคิด combo ออกละ นี่นี่ เตะหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ skill นี้ปั๊บ ช็อตหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ skill E นะครับ แล้วก็ หนึ่ง สอง แล้วก็ควักหัวใจนะครับ แล้วก็ยิงอันนี้ออกไป แล้วก็กด H นะครับ เพราะว่าไอ้ skill ทีมก็อาจจะ stun ประมาณสักแป๊บหนึ่งอะแหลกว่ะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ combo แล้วนะครับ นี่ดูนะ กด R เอ้ย เดี๋ยว ไม่ใช่ ต่อย ต่อยก่อนนะครับ สองทีแล้วค่อยกด R สองหรือสามทีก็ได้ แล้วแต่เลย นี่มาตีกันดีกว่า หนึ่ง อ่า สอง เอ้ย หนึ่ง สอง แล้วก็สาม แล้วก็กด R นะครับ แล้วก็ F เลย แล้วก็พุ่งเข้ามา แล้วก็กดฟัน ก็นี่นะครับ แล้วก็ก็กดยิงไป เล็งดีๆนะครับ ตอนยิงเพราะว่ามัน แบบกระเด็นไปทางไหนก็ไม่รู้ สำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับการรีวิว Killua แล้วก็สอนคอมโบ แล้วก็สอนหา Killua นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Like กด Share กด subscribe ให้ผมด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Why you always in a mood? Fucking around out your brain, no. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view, view. Oh my God, why you shawty tryna test me? To turn up in the back of the jet stream. Can be cuffed, but she trying to arrest me. Lying to impress me, dying to forget me. I can keep singing all my songs for ya. You keep pouring and it goes on and